พลังประชารัฐก็จะไม่ทิ้งเพื่อไทยไว้ขอลากไปด้วย
อุ้ย คือเมื่อวานนี้จากการแถลงของทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะนักข่าวก็อยากจะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วในการประชุมของพรรคจะมีมติขับคุณสามารถออกจากพรรคหรือไม่
ค่ะ คือประเด็นหลักตอนแรกใช่ไหมที่นักข่าวไปรอกันแต่กลายเป็นว่าท่านโฆษกพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยเปิดประเด็นใหม่บอกขอลากพรรคเพื่อไทยมาร่วมวงหน่อย
ครับ โอ้โห
เพราะว่าพลังประชารัฐถูกโยงเยอะเหลือเกินโยงไปแม้กระทั่งว่าเทวดาคือพลเอกประวิตรหรือเปล่าพูดกันตรงๆแบบนี้
คือเรื่องคุณสามารถตัดจบตรงที่ว่าคุณสามารถลาออกเอง
ลาออกแล้วจบไม่มีบทบาทแล้ว
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่พอมาวันนี้เสร็จปุ๊บทางท่านปิยะโฆษกของพรรคมีการทิ้งระเบิดตูมใหญ่เลย
เปิดประเด็นใหม่ไว้แล้วก็เราเห็นบทบาทของท่านชัดเจนในครั้งนี้นะจากตำรวจมาเป็นนักการเมืองโอ้โหมีการหินมีการทิ้งอักษรย่อมีการโยนให้ไปถามพรรคเพื่อไทย
ครับ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ครับ
คือเหมือนวางระเบิดให้เลยอะ
อักษรย่อนี่เต็มไปหมดนะกอไก่ทอธงสอเสือตอเต่าออ่างฮอนกฮูก
ค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน
เดี๋ยวจะอธิบายเพราะว่าเพิ่งคุยกับท่านอีกรอบหนึ่งให้ท่านลองกรุ๊ปซิว่าอักษรย่อชุดแรกนะหลายๆตัวเนี่ยเป็นใครแล้วก็อักษรย่อชุดที่2เนี่ยท่านบอกว่าเดี๋ยวก็จะบอกด้วยเป็นใครแต่ไม่บอกชื่อนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวรอฟังกันนะครับแต่ว่าเอาประเด็นเรื่องคุณสามารถก่อนเมื่อวานนี้นักข่าวเจอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ต้องไปสอบถามท่านเรื่องของคุณสามารถว่าสรุปแล้วขับออกไหมหรือลาออกอะไรยังไงเอาลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขยับเลยขยับเลย ฝนตก
ลุงป้อมสวัสดีค่ะลุงคะ
สวัสดีค่ะ ลุงคะสรุปแล้วผลการประชุมวันนี้ขับคุณสามารถออกจากพรรคแล้วใช่ไหมคะ ขับคุณสามารถออกจากพรรคแล้วใช่ไหมคะ
ขับยังคะ
มติกกบหก็คือเขาลาออกเองใช่ไหมคะไม่ได้ขับใช่ไหมคะ
อืม
นี่เขาออกไปแล้วเขาออกไปนานแล้วตอบนักข่าวแบบนี้นะครับหลังจากนั้นพอถึงช่วงแถลงข่าวพลตำรวจโทปิยะ
ค่ะ
ต๊ะวิชัยทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะฮะก็ออกมาแถลงพร้อมกับเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเดิมนะฮะเพราะออกมาตอบโต้เดือดๆเลยบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลัง The Icon Group ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยทำไมถึงมีแต่คนของพรรคเพื่อไทยแบบนี้
อืม
คำถามคือไอ้ที่พูดถึงเทวดาทั้งหลายอ่ะ
ค่ะ
หลายคนตอนแรกนะถ้ายอมรับตามตรงนะก็พุ่งเป้ามาที่พรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประวิตรนั่นแหละคือตัวท่านเองที่พูดกับเราล่าสุดท่านก็บอกว่าคนโยงมาที่ลุงป้อมว่าเป็นเทวดา
ครับ นี่แหละนะฮะแต่จากการแถลงของพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้กลับโยนกลับไปที่ทางพรรคเพื่อไทย <laughs> ว่าเอ๊ะเทวดาตัวจริงของคดีนี้เป็นใครกันแน่นะครับทางท่านปิยะเองไล่เรียงเลยนะครับเริ่มต้นจากบอสแซมหรือว่าคุณยุรนันท์ ภมรมนตรีที่ณตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำใช่ไหม
ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาล็อตแรกของคดี The Icon Group นะครับบอสแซมเนี่ยทางท่านปิยะบอกว่าอดีตก็เคยลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมนะจำได้ไหม แล้วก็เป็นผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 14 ของพรรคเพื่อไทยด้วย
โอ้
ต่อมาคือหนึ่งในผู้ให้การสนับสนุนดิไอคอนที่เป็นพิธีกรรายการหนึ่ง
อืม
ก็เคยเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันซึ่งมีความสนิทสนมกับผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วก็มีการลงทุนร่วมกันด้วย
จริงๆคนนี้ท่านเนี่ยให้อักษรย่อด้วยบอกว่าเป็นบอสกอไก่เป็นพิธีกรที่เอาคนในกลุ่มดิไอคอนไปออกรายการบ่อยๆนั่นแหละ
ใช่ ครับ เกี่ยวกับคนอายุน้อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมส่วนช่วงที่มีการร้องเรียนผ่านกมธ.คุ้มครองผู้บริโภคของสภาผู้แทนราษฎรก็บอกนะครับว่าประธานกมธ.ชุดนี้ชื่อย่อหมอม้าก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทย และตอนนี้คนที่เป็นเลขาอนุกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการในครม.ของคุณอิงแพทองธารชินวัตรนี่แหละตอนนั้นเรื่องก็เงียบหายไปถ้ามีการดำเนินการซะตั้งแต่ตอนนั้นผู้เสียหายคงไม่เยอะเหมือนตอนนี้
คือภาพที่เราขึ้นตอนนี้เป็นกมธ.ชุดปัจจุบันนะแต่ว่าที่ท่านปิยะพูดคือกมธ.ในช่วงที่มีประเด็นเรื่องคลิปเสียงกันแล้วก็บอกว่ามีกลุ่มผู้เสียหายเขาเคยไปร้องเรียนครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่า
ครับ
เรื่องมันเงียบหายไปกับสายลมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะกมธ.ชุดที่แล้วประธานก็เป็นสสคนหนึ่งทางภาคอีสานของเพื่อไทยหรือเปล่าชื่อมอม้าทางเลขานุการปัจจุบันนะก็เป็นคนรัฐบาลเพื่อไทยนั่นแหละ
ครับ ครับ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือมีการเปิดอักษรย่อต่างๆบอกว่าบุคคลอักษรย่อเหล่านี้นะฮะมีความใกล้ชิดและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาลและเป็นนักการเมืองที่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่ด้วย มีการเปิดตัวย่อมาทั้งหมด 6 คนนะฮะตามที่ขึ้นหน้าจอนี่เลยตั้งแต่กอไก่ทอธงสอเสือตอเต่าออ่างแล้วก็หอนกฮูกนะครับทั้ง 6 คนนี้มีความใกล้ชิดและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาลและเป็นนักการเมืองที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวย่อสอเสือฮอนกฮูกดอเด็กอ่ะใครเป็นใครบ้างกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สำหรับเทวดา นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องใกล้ๆกับเทวดาก็ยังจะมี บุคคล นะครับที่มีชื่อย่อกอไก่ทอธงสอเสือ ตอเต่าออ่าง รวมทั้ง จ่า ไม่รู้ว่าจ่าอะไรซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านก็จะมีข้อมูลอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ ซึ่ง บุคคลทั้ง6คนนี้ มีความใกล้ชิด นะครับและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาล นะครับและก็เป็นนักการเมืองอยู่ในพรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นสอเสือฮอนกฮูกและก็ดอเด็ก นะครับเพราะฉะนั้น เดาง่ายๆครับว่าเทวดาอยู่ ข้างหลัง เป็นใคร
มาแบบนี้นักข่าวเหนื่อยนะ
นั่นน่ะสิ
คือโยนระเบิดเต็มๆแล้วก็คือท่านโฆษกพูดชัดเจนมากๆอะว่าเนี่ยคุณไปเดาได้เลยว่าเทวดาเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่
ครับ นอกจากนี้ท่านปิยะนะครับยังอ้างถึงประวัติของคุณสามารถบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 57 นะตอนนั้นคุณสามารถเป็นผอ.ศูนย์ร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตรแล้วในปี 62 ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ ต้องกลับไปดูนะว่าตอนนั้นปี 62 ใครเป็นรัฐมนตรี แล้วแต่งตั้งคุณสามารถขึ้นมานะฮะ
เชื่อว่าคนจำได้ช่วงนั้นเป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยแหละแล้วก็คุณสามารถก็ออกสื่อบ่อย
จำได้ จำได้ ใช่นะฮะแล้วก็เรื่องของคลิปเสียงต่างๆที่บอกว่าสามารถแต่งตั้ง DSI ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณสามารถไปนั่งอยู่ในกระทรวงยุติธรรมใช่หรือไม่ ท่านปิยะบอกว่าลองไปหาดูนะว่าเป็นใครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยนั้นเมื่อปี 62 นะฮะ
จากประวัติของคุณสามารถเมื่อปี 2557 เป็นผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตร นะครับปี 2557 เป็นผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตร และในปี 2562 นะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับที่ใน เสียงในโฟนอินหรือเสียงใน คลิปต่างๆว่าสามารถ แต่งตั้ง DSI ได้ นะครับเพราะว่าในขณะนั้น คุณสามารถ เป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับพี่น้องสื่อมวลชน หาได้ง่ายๆครับว่าในขณะนั้นปี 62 นะครับใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับ
โอ้ฟังท่อนนี้นี่ก็คือโยนไปที่กลุ่มสามมิตรชัดเจนนะเอ๊ะแล้วกลุ่มสามมิตรจริงๆเขาเคยอยู่พลังประชารัฐมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวถามให้เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต่อสายถึงท่านแล้วเนื่องจากสังคมมีข้อสงสัยเยอะแล้วก็พอท่านปิยะบอกว่านักข่าวเราไปหาดูซิก็เลยลองไป
ครับ
Google ดูให้ตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
อ๋อ
เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ
ครับ เดี๋ยวมาฟังจากท่านปิยะนะว่าท่านมองในมุมนี้ว่ายังไงขยายต่อนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนี้ท่านก็บอกว่าอยากฝากถึง
ค่ะ
ทางอาจารย์วันนอร์นะครับบอกว่าให้ดูผู้สอบบัญชีดิไอคอนและรอดจากการตรวจสอบบัญชีจากสรรพากรมาได้ยังไงแล้วต้องไปดูว่าบริษัทนี้มีความสนิทสนมกับผู้หนึ่งผู้ใด ในรัฐบาลนี้หรือไม่ณตอนนี้คือการปัดออกไปแล้วนะ
ค่ะ
ว่าเทวดาตัวจริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พลังประชารัฐนะแต่อยู่ที่พรรคอื่นหรือเปล่า
ค่ะและดูเหมือนว่าจะพยายามที่จะไล่ไทม์ไลน์ให้ว่าคุณสามารถเนี่ยอยู่กับใครมาก่อนกันแน่นะคะก่อนที่จะมาร่วมงานมาช่วยงานลุงป้อมซึ่งจริงๆถ้าเอาตามความจริงก็เพิ่งมาจริงๆนะกับการที่จะมาเป็นรองโฆษกหรือว่าเข้าบ้านป่ารอยต่อบ่อยๆ
ครับ